สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Yaitong Channel นะคะ วันนี้ยายก็จะพาทุกคนมาชมสวนค่ะ ว่าในสวนของยายนี้จะมีผลไม้อะไรบ้างนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ผลไม้ออกตามฤดูกาลค่ะ ไปติดตามไปกับยายเลยค่ะ ยายจะพาไปชมนะคะ ผลไม้ต้นแรกก็คือมะปรางค่ะ มะปรางหวานนะคะ มะปรางหวานของยายก็มีหกต้นค่ะ ต้นที่เจ็ดก็คือมะยงชิดนะคะ นี่ก็คือลูกมะปรางหวานนะคะ ปีนี้เขาก็ออกลูกเยอะอยู่นะคะ ออกเกือบทุกต้นเลยค่ะ ต้นนี้เขาออกลูกเยอะมากเลยค่ะ ลูกใหญ่ด้วยนะคะ พอได้เก็บกินอยู่ค่ะปีนี้นะคะ ต้นนี้ระดกมากค่ะ ดูมะปรางหวานเสร็จแล้วก็เดินมาดูขนุนนะคะ นี่ก็คือขนุนเพชรราชานะคะ ขนุนของยายก็มีสามต้นค่ะ ก็มีเพชรดำรง แดงสุริยาค่ะ ปีนี้ออกทั้งสามต้นเลยนะคะ นี่ยายก็เก็บกินไปหลายลูกแล้วค่ะ อันนี้ก็คือละมุดสาลี่ยักษ์นะคะ ปีนี้ไม่ค่อยมีลูกแล้วค่ะ ปีที่แล้วดกมาก อันนี้ก็คือมะม่วงขาวนิยมนะคะ เดี๋ยวยายจะสอยค่ะแก่แล้วนะคะ นี่คือต้นมะขามเทศค่ะ นี่คือฝักอ่อนของเขานะคะ มะขามเทศฝักที่ห่อได้แล้วก็ต้องห่อนะคะ แย่งนกแย่งกระรอกค่ะ แต่ที่สูงๆที่เราห่อไม่ถึงหรือว่าเราสอยไม่ถึงก็ปล่อยให้นกให้กระรอกกินไปนะคะ ผักสวยงามมากเลยนะคะ มะขามเทศหวานนะคะ หวานมันค่ะ เก็บได้แล้วนะคะ ฝักใหญ่ฝักสวยค่ะ มะขามเทศหวานมันนะคะ ไม่ฝาดค่ะ ฝักนี้ก็ต้องห่อไว้นะคะ ห่อไว้อีกค่ะ ห่อได้ก็ห่อนะคะ นี่ก็คือมะเฟืองหวานนะคะ มะเฟืองหวานต้นนี้อร่อยมากค่ะ เราต้องห่อนะคะ ไม่ห่อไม่ได้กินค่ะ เกิดหนอนหมดเลยนะคะ กล้วยน้ำว้ามีสองเครือนะคะ เราจะพาไปดูชมพู่ทับทิมจันทร์ค่ะ นี่ค่ะ ปีนี้ยายห่อเยอะเลยนะคะ นี่ยายก็จะมาเก็บแล้วนะคะ ชมพู่ทับทิมจันทร์ค่ะ เดี๋ยวยายจะแกะให้ดูนะคะ แกะถุงออกนะคะ ชมพู่ของยายแตกแล้วนะคะนั่นน่ะ เขาได้น้ำฝนสองครั้งค่ะ เขาเลยแตกเลยนะคะ นี่ค่ะ แตกเหมือนกันนะคะ พวงนี้ค่ะ เอาถุงพลาสติกออกค่ะ พวงนี้ยังเก็บไม่ได้ค่ะ พวงนี้ก็ยังเก็บไม่ได้นะคะ ยายแกะให้ดูเฉยๆค่ะ พวงนี้นะ ปีนี้ห่อเยอะเลยนะคะ แล้วออกดอก ออกดอกเล็กๆมาอีกค่ะ รุ่นที่สองตามมาในรุ่นแรกนะคะ นี่ค่ะ ชมพู่ทับทิมจันทร์นะคะ ปลูกไว้กินค่ะ ไม่ได้ขายนะคะ เอาไว้แบ่งปันเพื่อนบ้านด้วยนะคะ เดี๋ยวยายก็จะห่อไว้เหมือนเดิมค่ะ ยายจะพาไปดูชมพู่เพชรนะคะ ชมพู่เพชรสายลุงค่ะ นี่ก็คือชมพู่เพชรสายลุงนะคะ ชมพู่เพชรค่ะ เดี๋ยวยายจะแกะถุงพลาสติกออกให้ดูนะคะ ว่าชมพู่เพชรเขาเป็นลูกยังไงนะคะ นี่ก็คือชมพู่เพชรนะคะ นี่ค่ะ ลูกของเขาก็จะออกเขียวๆค่ะ รสชาติก็ต่างกันนะคะ แล้วแต่คนชอบค่ะ ชมพู่เพชรนี่ก็หวานเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ยายห่อไว้นะคะ ถ้าไม่ห่อไม่ได้กินนะคะ เดี๋ยวแมลงวันทองเขามาไข่ใส่แล้วก็เกิดหนอนค่ะ นี่ก็คือรุ่นที่สองกำลังออกดอกมาอีก แล้วก็ดอกเล็กๆ นี่ค่ะ โฟกัสไหมคะกล้อง เล็กๆเนี่ยกำลังมาอีกค่ะ กำลังออกอีกนั่นก็คือรุ่นที่สามนะคะ ชมพู่เพชรค่ะ นี่ยายก็จะเก็บเอาลูกนี้นะคะ หมุนเอาค่ะ แต่ที่เหลือยายก็จะห่อไว้เหมือนเดิมนะคะ โย่หล่นแตก อันนี้ยายก็ห่อเยอะเหมือนกันค่ะต้นนี้ อันนี้ก็คือชมพู่ทับทิมจันทร์นะคะ อีกต้นหนึ่งค่ะ อันนี้สวนนอกนะคะ อันนี้ชุดแรกนะคะ ห่อชุดแรกค่ะ ทางนี้ยายก็ห่อเยอะเหมือนกันค่ะ พวกไหนที่เราไม่ห่อไม่ได้หรือเราไม่ห่อนะคะเราก็จะสอยทิ้งเลยนะคะ สอยตั้งแต่ลูกเขายังอ่อนอยู่เลยค่ะ ถ้าปล่อยให้เขาโตแล้วเขาจะเกิดหนอนนะคะ ยายจะแกะเอาถุงนี้นะคะ เขายังไม่ได้แก่มากหรอกค่ะ โอ้ย เดี๋ยวแกะก่อนค่ะ แกะได้แล้ว แกะได้แล้วค่ะ จะร่วงนะคะ จึ๊บจึ๊บ แกะแรงไปเขาล่วงใส่ถุงเลยค่ะ แต่ที่อยู่ในถุงแล้วก็ไปกินอยู่ ตรงกิ่งนี้เราก็จะห่อไว้เหมือนเดิมนะคะ
เก็บชมพู่ ยังไม่แก่แล้วก็เอามากินหน่อยนึง
วันนี้เก็บไปกินแค่นี้ก่อนค่ะ วันหลังค่อยเก็บใหม่นะคะ คลิปนี้ก็พักแค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ